เช้านี้นะครับก็ตื่นมาแล้วก็ออกจากบ้านนะครับ ออกจากห้องพักนะ เช็คเอาท์แล้วนะขับรถมากำลังจะไปที่จุดที่ดูเพนกวินนะครับ มันจะมีบ้านเพนกวินอยู่ที่เมื่อคืนฟิลมาแล้วแบบว่า มันปิดถนนแล้วไงคือถ้าพระอาทิตย์ใกล้ตกปุ๊บเนี่ยเขาจะให้คนออกอย่างเดียวไม่ให้ นักท่องเที่ยวเข้าแล้วนะ นี่ก็มาเจอน้องนกนะ โอ้ชะลอชะลอชะลอว้ายน้องนก นกหรือเป็ดเนี่ย ยืนขาเดียวด้วยดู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 นี่มาเจออย่างเงี้ยก็คือเป็นธรรมชาติเนาะ ก็จะมีจิงโจ้โผล่มาบ้างตัวอะไรแปลกๆโผล่มั่งอะไรเงี้ยวอมแบทอะไรเงี้ยครับ เนาะนี่น้องน่ารักมาก โอเค เดี๋ยวเราไปจุดต่อไปนะไปดูเพนกวินไม่รู้จะมีเพนกวินให้เพื่อนๆดูไหม นะครับ เดี๋ยวลองดูนะ รอดูกันนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาถึงตรงข้างๆจุดที่ว่าจะไปดูเพนกวินนะ ตอนนี้ก็ มาเจอจุดชมวิวเนาะ เพราะตรงเนี้ยก็นิยมจอดรถแล้วก็ชมวิวกันนะครับ เดี๋ยวฟิวจะเอาให้ดู นี่ สามารถเดินลงไปได้นะครับ บันไดอยู่ทางขวานะ ไม่รู้เพื่อนๆจะเห็นไหม นะ ว้าว ใครมาออสเตรเลียก็อย่าพลาดนะครับ มาที่เกาะ Phillip Island นะ ขับรถประมาณ 2 ชั่วโมงไม่ไกลครับ โอเค จากเมลเบิร์นเนาะ สวยงามธรรมชาตินะ นกเอยจิงโจ้เอย animal มีเยอะครับ ถ่ายวิวให้เพื่อนๆดูแล้ว เดี๋ยวฟิวจะเดินลงบันไดพาเพื่อนๆไปดูช่วงข้างล่างตรงเนินตรงนี้ว่าเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวชมกันนี่ บันไดที่นี่เขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นบันไดไม้เนาะ ว้าว 2 ปีก่อนฟิลมาแดดมันออกนะ ภาพท้องทะเลจะสวยกว่านี้นะครับ วันนี้มันจะมีเมฆฝนครึมๆนะ นี่ บันไดก็จะประมาณนี้นะ โอ้ วันนี้ลมไม่ค่อยแรงได้อยู่ครับ เดินได้อะไรได้ไม่ค่อยหนาวครับ โอเคเดี๋ยวฟิลเดิน ลงไป แล้วก็ ถ่ายแบบใกล้ๆให้เพื่อนๆดูนะครับ ที่พื้นเนี่ย มันจะมี ลวดด้วย แบบกันเราสไลด์ลงไปเพราะว่าบางทีมันเป็นเนินนะ ผู้ใหญ่มาหรือผู้สูงอายุมาเนี่ย เราควรช่วยประคองท่านเดินนะ อย่าปล่อยให้เดินแบบว่า ระเหยคนเดียวเนาะ <laughs> สไลด์ได้นะ ว้าว นี่ ฮะ หินทุกก้อนเป็นสีดำสนิทนะ สีเหมือนถ่านเลยครับ แล้วด้วยความที่ว่าตัดกับพื้นทรายนะ มันดูแบบแปลกตาไหมเพื่อนๆแปลกตาเนอะมันเหมือนฟิลไม่ได้อยู่บน ดาวโลก <laughs> เหมือนอยู่ดาวอื่น เดี๋ยวเดินลงไปดูหน่อย หินมันแบบว่า ยังไงอะ ฟิลก็พูดไม่ถูกเนาะประเทศไทยมันไม่มีหินสีดำอย่างนี้ นี่คือดำแบบดำจริง ดำเหมือนถ่านนะครับ เฮ้เรามาถึงใกล้น้ำทะเลแล้วนะ ชึบ ชึบ ถึงแล้ว ตรงนี้ก็เป็นพื้นหินนะที่ฟิวยืนเนี่ยตึ๊บๆเนี่ย โอ้ตรงนี้เป็นจุดน้ำขังนะครับ โอ้ เห็นอะไรนี่ไหม นี่ สาหร่ายทะเล ฟิลไม่กล้าไปจับมันนะไม่รู้คันหรือเปล่า นี่เหมือนกัน นี่ด้วย โอ้ เฮ้ย อันนี้สวยดีนะตรงนี้ แล้วก็มีตรงนี้ด้วย อ๋อ โอ้โห นี่ถ้าเอา location นี้ถ่ายหนังนี่แบบ ดูไม่ออกนะครับว่า อันนี้ถ่ายบนโลกเรา <laughs> เพื่อนๆอาจจะคิดว่าเป็น CG อะไรอย่างเงี้ย นี่ครับ น้ำมันขึ้นนะ ถ้าน้ำขึ้นก็ นี่อะไรอ่ะ เหมือนสาหร่ายพวงองุ่นบ้านเราเลย อ๋อ ดูสิ ว้าว มีหอยอยู่เยอะนะ ไหนดูสิ ชุบ มันหดกลับเข้าไปแล้ว ไอ้อย่างเงี้ยตัวใหญ่ๆอ่ะมันกินได้นะ ฟิลไม่เจอปลา เจอแต่หอย หอยเต็มเลย แต่มันตัวเล็กก็ดี ตัวใหญ่คงโดนเก็บไปหมดละ ฟิลเดินลงเนินนี้มานะ นี่ อยู่ข้างบนนั่นครับ นี่ เดี๋ยวฟิลเดินกลับขึ้นไป เดี๋ยวขอฟิลถ่ายรูปหน่อยเนาะ โอเค ที่นี่ฟิลก็แวะชมแวะสำรวจ พอใจแล้ว เนาะ โอ้โอ้สายยุบ โอเค up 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 โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ ข้างหลังนี่เอง จุดท่องเที่ยวนะ จุด checkpoint นะครับ อ่าฮะ โนบีเดี๋ยวเอาให้ นี่ เรามาถึงที่นี่แล้วนะครับ ข้างหลังนี่เลยอยู่ตรงนี้เลยนะ คือข้างใต้เนี้ยเขาจะบอกว่ามันจะมี นกแบบไหนบ้างนะ แล้วก็ข้างใต้บันไดตรงเนี้ย ข้างใต้บันไดตรงเนี้ย ปีก่อนๆฟิลมามีเพนกวินอยู่เนาะ เมื่อกี้เรามาขับรถมาเราเจอตัวนี้แหละ โอเค ส่วน อันนี้น่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ แต่ไม่รู้ว่าเขาเก็บค่าเข้าเท่าไหร่ เดี๋ยวไงลองแวะเข้าไปถามดูนะ อ๋อ โอเค เดี๋ยวเราเดินไป ชมตรงนั้นกันนะครับ เดี๋ยวฟิลเดินหาเพนกวินให้นะ เราก็ลงมาข้างล่างแล้วนะครับ เดี๋ยวฟิลถ่ายวิวให้ดูนี่ ไอ้ก้อนนี้แหละครับที่เขามาถ่ายกัน <laughs> ถ่ายรูป checkpoint นะ สามารถเดินไปถึงตรงนั้นได้นะครับ แต่ว่าก็ฟิลไม่ค่อยอยากจะเดินเท่าไหร่อากาศมันเย็น เนาะข้างล่างก็ประมาณนี้นะ ไอ้ต้นไม้เนี่ยถ้ามันขึ้นเต็มๆนะไอ้หญ้าเนี่ยครับถึงเวลาเปลี่ยนสีเนี่ยเขาจะเปลี่ยนแบบว่าจะดูแบบ ส้มๆเถือกไปทั้งภูเขาเลยนะครับตอนที่ฟิลมาในหน้าร้อนนะหน้าร้อน ฮะ หน้าร้อนนะ แต่อันนี้มันเลยหน้าร้อนมาแล้วนะอันนี้ฟิลมาตอนเดือนต้นเดือนเมษายนนะครับ เดินลงไปดูกัน ไม่รู้จะมีเพนกวินให้เห็นไหม นะ เดี๋ยวต้องลองดูครับเดี๋ยวฟิลหาดูก่อนเจอนกแล้วตัวหนึ่งเดี๋ยวฟิล ถ่ายใกล้ๆให้ ตัวเดิมแน่ๆเลย ปากเหลืองว่ะใช่ปากเหลือง ก็อันนี้ก็อยู่ที่เกาะ Phillip Island เนาะ เขาก็ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่กันนะ ตอนนี้ฟิลก็เห็น เขาเรียกว่าอะไร เห็นกลุ่มคนนะเขาดูเพนกวินอยู่ตรงด้านหน้าฟิลเดี๋ยวฟิลจะเดินเข้าไป นี่เดี๋ยวฟิลจะเดินเข้าไป นะ เดินเข้าไปดูเขาดูตรงนั้นแสดงว่าตรงนั้นต้องมีเพนกวินอยู่ในบ้านนะครับ เดินคือตามพื้นเนี่ยบางทีข้างใต้เนี่ยมันก็มีรูที่เป็นบ้านเพนกวินนะครับ นะตามพื้นเนี่ยมันก็จะมีรูที่เป็นบ้านเพนกวิน ซึ่งถ้าเรามองดีๆก็จะเจอนะ ฟิวดูก่อน อ๋อนี่ไงเพื่อนๆเห็นกล่องพวกนี้ใช่ไหมครับกล่องเนี่ยกล่องเนี่ยเขาทำไว้ให้เพนกวินอยู่เนาะ แล้วเพนกวินมันก็อยู่นะ มันก็ไม่ดื้อนะ เนี่ย แต่ว่ามันไกลมากก็จะมองไม่เห็นว่าอยู่ไหน มีอยู่ไหม อย่างเงี้ยครับ รูอย่างเงี้ย ครับ มันก็จะเป็นโพรงเงี้ยเพนกวินเขาจะเข้าไปอยู่เนาะ ปีก่อนฟิลมา อ๋อนี่ไง ขนเพนกวินเต็มเลย เนี่ย ขนเพนกวินเต็มเลย ก็จะเป็นโพรงอย่างเงี้ยนะครับ มีเพนกวินอยู่ข้างใต้เนาะ เดี๋ยวเราเดินไปดูตรงนั้น ฟิลคิดว่าเขาคงเห็นเพนกวินแหละครับ อันนี้ดูตามบ้านนี่ยังไม่เห็นเพนกวินอยู่ในรูบ้านเลย ก็พยายามส่องดูก่อนนะ ว่ามีไหม บางทีก็มีเพนกวินอยู่ในบ้าน ตอนนี้ฟิลเห็นนะครับ มีเพนกวินอยู่ข้างในนี้ ตัวสองตัวเนาะ แต่ว่าตาเปล่ามองเห็นนะ แต่กล้องมันรับแสงแล้วมันมองไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวฟิลหาที่อื่นที่มันใกล้กว่านี้นะ เราเดินมาเจอจิงโจ้ sleep นะครับ หลับอยู่ตรงนี้นะ โอ้ หลับนะหลับนะ ไม่ได้ตายนะครับ เห็นหูกระดิกกระดิก เอาตื่นแล้ว เอามึนๆ เอางง เอ๊ะ เมื่อคืนฉันดื่มไปกี่ขวดเนาะ ถ้าจะเมาแล้วนะครับ ฮัลโหล boy เป็น boy or girl ไม่รู้ว่าผู้ชายหรือผู้หญิงเอาตื่นมาแล้วครับอ๋ออ๋อหนึบหนึบครับอ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ เออ หลับต่อครับ อาการแฮงก์นะครับนี่ เทค อันนี้เขามานอนเล่นอยู่เนาะ พักผ่อนพักผ่อน ไม่เจอแพนกวิน เจอจิงโจ้ซะงั้น นะ อ๋อจิงโจ้ป่าพวกนี้ไม่สามารถจับได้นะครับ ถ้าจะจับต้องไปที่จิงโจ้สวนสัตว์นะครับ ที่เขาเลี้ยงมีความเชื่องสูงนะอันนี้จิงโจ้ป่าจับไม่ได้นะ เขาอาจจะกระโดดถีบเราได้นะครับ อ๋อ อ๋อ ตื่นแล้ว ตื่นแล้ว wake up wake up อ๋อ โอเค ไปหาเพนกวินต่อดีกว่า ไม่รู้ว่าจะเจอไหม โอเค เราจะเข้าไปข้างในกันนะครับ น่าจะเข้าฟรีเนาะ แต่ว่าต้องเช็คอินนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ เคยมานี่อยู่ 2-3 ครั้งนะครับ แต่ไม่เคยเข้ามาด้านในเนาะ ไม่รู้ว่ามาไม่ตรงวันไม่เปิดหรือเปล่านะ อันนี้ก็เป็นพิพิธภัณฑ์นะ ให้ความรู้เกี่ยวกับเพนกวิน อ๋อ แล้วก็มีโซนของฝากนะครับ ใครบินบ่อยก็มาซื้อหมอนที่นี่ได้นะครับ โชว์ถึงว่าเราเคยมาที่นี่เนาะ มีของฝากของที่ระลึกเยอะแยะนะครับนี่ อ๋อ เพนกวินตัวน้อย อ๋อ น่ารักมากเลย โอ้ ที่วางปากกา เป็นของที่ระลึกเกี่ยวกับเพนกวิน เนาะ มีจิงโจ้ มีแมวน้ำด้วย ด้านนั้นก็เป็นพวกเสื้อผ้านะครับ โอเค ในเมื่อฟิลเดินข้างนอกอ่ะหาเพนกวินธรรมชาติให้ดูไม่ได้เนาะ เดี๋ยวฟิลจะพาเข้าไปดูในพิพิธภัณฑ์นี้นะ ค่าเข้าเห็นอยู่ว่าประมาณ 14 ดอลนะ 13 ดอลกว่าครับ เดี๋ยวไงฟิลขึ้นรูปให้ดูว่าค่าเข้าเท่าไหร่ แต่ณปัจจุบันนะ ในอนาคตเพื่อนๆมาเนี่ยก็อาจจะราคาขึ้นหรือราคาเปลี่ยนแปลงเข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้ เขาน่าจะมีชั้นใต้ดินลงไปข้างล่าง นี่เดี๋ยวถ่ายรูปนี้เล่นได้ครับ อันนี้ลงมาอีกชั้นหนึ่งแล้วนะครับ ก็มีทีวีแบบโปรเจคเตอร์จอยักษ์ นี่จอยักษ์เลยนะ แบบโอ้มี เดี๋ยวฟิวถ่ายให้ดูไกลๆเนี่ยมันจะเป็นจออย่างนี้ครับ แบบนี้เลย คืออลังอ่ะ มีความอลังมากอ่ะ สวยมากเลยอ่ะ เดี๋ยวคงได้อยู่ดูจนจบคลิปอะครับ หมายถึงจบหนังในเนี้ยนะ ที่เขาฉายให้ดูเนาะ แล้วเขาเข้าใจทำเนาะ มีกระจกสะท้อนด้วย โห สุดยอดอ่ะ โอเคเมื่อกี้ก็พาเพื่อนๆดูหนังกันแล้วเนาะ ก็ ถ้าซื้อตั๋วไปดูเพนกวินน่ะมัน 27 ดอลนะ แล้วเขาจะให้ไปนั่งด้านนอกรอตอนดึกๆเพนกวินเดินเข้ามานะครับ ตอนนี้ก็มีให้ดูแค่ สารคดีเพนกวิน ที่เพื่อนๆได้ดูไปเมื่อสักครู่นี้เนาะตอนนี้เดี๋ยวฟิลก็เดินทางออกแล้วไปดูว่า สวนสัตว์เปิดไหมถ้าเปิดก็ จะได้ถ่ายให้เพื่อนๆดูอีกนะ